เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุลมค่ะ กุมภ์เมถุนตุล ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ประจำช่วงวันที่ 11-20 มกราคมนี้ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ เริ่มกันที่ part คนโสด ชาวธาตุลมสถานการณ์โห Devil จะเผชิญกับคนที่มีเจ้าของนะคะ มีโอกาสเจอคนใหม่ๆที่มีเจ้าของหรือเข้ามาแบบ ฉาบฉวย เข้ามาแบบฉาบฉวย เข้ามาแบบอยากจะได้อะไรบางอย่างจากคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องร่างกายเรื่องผลประโยชน์บางอย่างนะคะ และในขณะเดียวกันบางคนอาจจะยึดติด กับคนที่เรายังรู้สึกอยู่แต่ตัดไม่ขาด ยังตัดไม่ขาดยังตัดไม่ได้ หรือมีเรื่องราวของคนคนนั้นป๊อปขึ้นมา ในสถานการณ์ชีวิตคุณในช่วงนี้ แอบทำให้คุณสับสนนิดนึง เอาไงดี คือถ้าเป็นกรณีที่สองคือกรณีที่คุณยังรู้สึกกับใครบางคนในอดีตอยู่ แล้วมัน pop up ขึ้นมา แล้วมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนตัดยังไงก็ยังไม่ขาด ตัดยังไงก็ยังไม่ขาดสักทีกรณีที่สองอันเนี้ย มันเหมือนกับว่าคุณกับเขาห่างกันมานานมากละ แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะต้องปล่อยอะ แล้วคุณก็ไม่เห็นวี่แววอะไรใดๆของการกลับมาของเขาเลยด้วยซ้ำ คุณอยากจะใช้ชีวิตคือให้มันมีความสุขอะคุณอาจจะมีเป้าหมายปลายทางบางอย่างของตัวคุณ โฟกัสการงานหรือโฟกัสในเรื่องของการเงินการเติมเต็มตัวเอง การเติมความสุขหรือ fulfill ตัวเองนั่นแหละ มากกว่าที่จะไปสนใจในเรื่องราวความรักด้วยซ้ำ คือคุณไม่อยากนึกถึงและคุณทุกข์เกี่ยวกับคนคนนี้ คุณแอบอยากจะทำให้เขารู้ด้วยซ้ำว่าชีวิตที่ไม่มีเขาว่ามันดีกว่า หรือมันดียังไง หรือคุณมีความสุขมากแค่ไหนกับชีวิตในปัจจุบัน ส่วนในกรณีที่หนึ่งก็คือคนที่เข้ามาเพื่อฉาบฉวย หรือคนที่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์ หรือคนที่อาจจะมีแฟนแล้วมาจีบคุณต่างๆ คุณแอบ ไม่เชิงว่าเซนนะ แต่คุณมีความ ระวังตัวพอสมควร แล้วท่าทีเขามันชัดอะ คือทรง bad boy bad girl มาเลยนะคะ ทรงชัดมาก คุณเลือกที่จะไม่เล่นด้วย คุณเลือกที่จะไม่ยุ่งด้วย ปฏิเสธที่จะมีการสื่อสารใดๆกับคนคนนี้ อ่ะ ทีนี้ขอดูคนที่เป็นเคสกรณีที่สองแล้วกันนะ พอกรณีที่หนึ่งมองว่ายังไงก็ ไม่น่าจะมี story อะไรกันมากมายนะคะ แต่กรณีที่สองเนี่ยแหละก็คือเกี่ยวกับใครบางคนที่ยังตัดไม่ขาดนะคะ สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไง สี่เหรียญ อาการ หนัก เป็นอาการที่หนักอยู่พอสมควรนะคะ เป็นคนที่มีแฟนแล้ว มีครอบครัวคือมีความสัมพันธ์นะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีการคอมมิตเมนต์ แต่ก็มีการกดดันกันสูงมาก กดดันทั้งเรื่องของครอบครัวฝั่งเขา ครอบครัวอีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ย มีการกดดันกัน อาจจะเป็นเรื่องแต่งงาน เรื่องคบหา เรื่องความมั่นคง ความคาดหวังต่างๆนะคะ แล้วตัวคนรักเขาเองก็มีการกดดันเขา แล้วก็มีในเรื่องของความหึงหวง การยึดติด การจุกจิกจู้จี้ มันอะไรก็ไม่รู้อะสำหรับสถานการณ์ของเขาที่เขารู้สึก แล้วก็ที่เขาเผชิญในช่วง 10 วันนี้ มันเซ็ง ยิ่งกว่าคำว่าเซ็งเรียกว่า <coughs> ทุกข์มาก อาจจะมีการแทงข้างหลังคำโกหก ความไม่ซื่อสัตย์เกิดขึ้นด้วยในความสัมพันธ์ มันเกิดได้2กรณี เขาเป็นผู้กระทำ หรือเขาเป็นผู้ถูกกระทำได้หมด นะคะ โอเค ทีนี้ขอ3ใบ 3ใบสิ ฝั่งคุณนะคะ คุณน่าจะมีข่าวดีเรื่องอื่นๆนะ ข่าวดีในเรื่องของการที่ได้มีแสงสว่างเข้ามา <coughs> แสงสว่างไม่ใช่หมายถึงความรักครั้งใหม่ แต่มันคือแสงสว่างที่ทำให้คุณได้เห็นเป้าหมายของชีวิตอย่างชัดเจนมากขึ้น ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะมีการเริ่ม ทำอะไร ในชีวิต จะเป็นเริ่มกิจการนะคะ เริ่มอยากจะรักตัวเอง เริ่มอยากจะพัฒนาตัวเอง อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับตัวคุณนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามา มีสัญญาณที่ดีเข้ามา แล้วก็มีไพ่พระพิฆเนศ พระพิฆเนศประทานพรนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อวยพรคุณในเรื่องของการที่คุณอยากจะเริ่ม หรือบางคนอยากจะเริ่มเปิดใจ ก็จะเป็นข่าวดี แต่อย่างที่บอกว่าการเปิดใจปุ๊บไม่ได้แปลว่าคนดีเข้ามาเลยในทันทีนะบัดนาวไม่ใช่ มันจะมี คัดกรองนิดนึง แต่จะมีสัญญาณที่ดีเข้ามา เช่นเดียวกันเกี่ยวกับคนที่อยากจะเปิดใจ นะคะ ทีนี้ต่อ คนเมื่อกี้เลย เขาคิดแรกรู้สึกยังไงกับคุณคะ เอาจริงไหม สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากให้เขาเห็นน่ะ ว่าชีวิตคุณเป็นยังไงหลังจากที่ไม่มีเขาหลังจากที่เลิกกันไปนานแล้วหรือใดๆ เขาเห็น เขาได้มีการมาส่องคุณบ้าง หรือรับรู้เรื่องราวของคุณบ้าง รู้สึกว่าคุณดูมีความสุขดี เขาสบายใจ แต่ในขณะเดียวกัน เขามาเทียบกับตัวเขาเองอ่ะ มันคนละขั้วกันเลย คุณสีขาวเขากลายเป็นสีดำ คุณความสุขเขากลายเป็น โมเมนต์ของความทุกข์ เป็นคู่ขนานเบอร์นะคะ มันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาได้มองคุณในมุมเนี้ยเขารู้สึกว่าคุณดู enjoy กับการใช้ชีวิต ดูสนุกกับการใช้ชีวิต ดูมีความสุขกับการใช้ชีวิต แอบอิจฉาคุณนิดนึง อิจฉาในเชิงบวกนะคะ แอบรู้สึกว่า ทำไมฉันต้องทุกข์แบบนี้ ทำไมเธอมีชีวิตแบบ happy จังเลยอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่ฉันกลายมาเป็นแบบนี้ ส่วนตัวคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ คุณทิ้งใจออกมานานมากละ ทิ้งห่างมานานมากละ คุณพยายามที่จะเป็นคนที่เข้มแข็ง พยายามที่จะเป็นคนที่เข้มแข็ง ถึงแม้ว่าโอเคแหละ มันมีบางโมเมนต์บ้าง ที่เรานึกถึงเรื่องของเขา แต่มันเป็นการนึกถึงที่แบบเราไม่อยากไปคาดหวัง แค่นึกถึงหรือคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คิดถึงเรื่องของเขาบ้าง หรือมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเขา pop up ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นชื่อเขา สมมุติเป็นชื่อเขาเราจะไถ แอปพลิเคชันสร้างความบันเทิงบางอย่างนะคะ TikTok Facebook อะไรใดๆ YouTube อาจจะมีชื่อ ที่เหมือนกับชื่อเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย หรืออะไรที่มันคล้ายๆกับความเป็นเขาเด้งขึ้นมาแล้วมันทำให้คุณนึกถึงเท่านั้น บทสรุปหรือไพ่แนะนำนะคะ Dreaming Death ทุกอย่างที่มันจบมันจบไปแล้ว และการเริ่มต้นใหม่ กำลังจะเข้ามา การเริ่มต้นใหม่คือการเริ่มต้นจากตัวคุณเอง เริ่มต้นเพื่อตัวคุณเอง รางวัลที่คุณจะได้รับ คือคุณเคยทำดีแค่ไหนกับความสัมพันธ์ที่ผ่านๆมา และคุณอาจจะเคยคิดว่า ทำไมฉันทำดีแล้วมันไม่ได้ดีเลยในเรื่องราวความรักต่างๆนานา แต่ มันแค่ยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะได้รับรางวัลนั้นเท่านั้นเอง นึกออกไหม คุณได้รับแน่นอนรางวัลสิ่งดีๆตรงนั้นนะคะ รอนะคะ แต่ระหว่างช่วงที่คุณรอที่จะได้เจอสิ่งดีๆตรงนั้นน่ะ คุณแค่ พยายามที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ระหว่างทางนะคะ พัฒนาตัวเองเรื่อยๆ โฟกัสที่ความสุขของตัวเอง เดี๋ยวถึงเวลาจังหวะเวลาแล้ว คุณจะได้รับรางวัลนั้นเอง โซเมท เนี่ย คือมันมีไพ่ที่ดีเป็นสัญญาณดีขึ้นมาหลายรอบละ เมื่อกี้ก็คือเรื่องของโอกาสเนาะ โอกาสการริเริ่ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรบางคนมีการมูเตลูนะคะ เข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพร นั่งสมาธิสวดมนต์ใดๆต่างๆนะคะ ต้องมีไพ่ของโซเมทขึ้นมาอีก มีเกณฑ์ที่คุณจะได้สัญญาณเกี่ยวกับคู่ของคุณ นะคะ อาจจะหลังจาก 10 วันนี้ แต่ก่อนที่จะเจออ่ะ มันเหมือนคุณอาจจะต้องรู้สึก มั่นคงกับตัวเองก่อน รู้สึก fulfill กับตัวเองก่อน รู้สึกว่าตัวเองพร้อม รู้สึกว่าตัวเองสละ หรือปลดระวาง เกี่ยวกับสิ่งที่ผ่านมา แล้วมองว่ามันคือการเรียนรู้เหมือนเราแบบคล้ายๆ feel แบบของการตื่นรู้อะค่ะ เราต้องผ่านขบวนการตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วคุณจะได้เจอคนคนนั้น โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ 5 ดาบ 10 ถ้วย จะมีการเหินห่างนะ ห่างๆ ห่างๆเลย หรือการแยกย้ายกับคนคุย แต่ดูเหมือนฝั่งคุณนะคะ ในกรณีแรกคือคุณมีตัวเลือก คือห่างจากคน คนที่หนึ่งปุ๊บ โอเคไม่เป็นไร ชิล เรายังมีคนหนึ่ง แล้วก็ไปต่อกับอีกคนหนึ่ง รู้สึกว่าอีกคนหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นกรณีที่หนึ่ง รู้สึกว่าอีกคนหนึ่งค่อนข้างที่จะอยากจะเติมเต็ม อยากจะ fulfill คือ support ใจของคุณได้ค่อนข้างดีในช่วงนี้ support ใจดูเข้าใจคุณดูแบบ อยากจะเติมเต็ม หรือการใช้เวลาหรือการคุยกันรู้สึกว่ามันใจฟู แต่ถ้าเป็นกรณีที่สองที่คุณไม่ได้มี choice ไม่ได้มีตัวเลือก การห่างจากคนคนนี้ นะคะ เดี๋ยวมันจะได้มีการกลับมาคุยกันหรือเคลียร์ใจกัน ประมาณหลังวันที่15หลังวันที่15จะได้มีการกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ประนีประนอมกันใดๆต่างๆ ไปต่อ แต่จะไม่เหมือนเดิม เพราะว่าหลังจากที่ห่างกันไปอะคุณรู้สึกว่า คุณก็ไม่ได้ทุกข์อะไรขนาดนั้นนะ คุณก็ไม่ได้เสียใจ ไม่ได้อิน ไม่ได้อะไรเวอร์วังอลังการแบบนั้น คุณอาจจะมีคนที่ support ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนฝูงหรือความสุขคุณอาราวอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว อาจจะไม่ได้รู้สึกกับคนคนนี้มากขนาดนั้นก็ได้ แต่เราก็เปิดโอกาสอยู่ในการที่เขาอยากจะกลับมาประนีประนอมอะไรใดๆกับเรานะคะ โอเค ฝั่งของเขานะคะ สถานการณ์ คนที่เด่นที่สุด ก็คือคนที่ห่างกันเนี่ยแหละ หน้าไพ่สถานการณ์ของคนที่ห่างขึ้นมา เขาไม่ได้อยากจะห่างออกไป เขาห่างไปไม่ได้ เขาอยากจะคุยกับคุณ เขาคิดหลายตลบมาก ว่าเขาจะทักมาหาคุณดีไหม ทักดีไม่ทักดีทักไปแล้วคุณจะตอบไหมอะไรไหม คือคิดเยอะมาก แอบมีปรึกษา กับเพื่อน กับคนหลายๆคนต่างๆ ว่ายังไงดี ควรปล่อยไหม ปล่อยดีไหม หรือยังไง หรือต้องคุย แต่สุดท้ายแล้วนะคะ คือได้คำตอบว่าก็ต้องเข้าหา ก็ต้องคุยกับคุณ ก็ต้องเคลียร์ใจกับคุณ อยากจะได้โอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาไม่สามารถที่จะ leave it out อยู่ได้อะประมาณนั้นเบอร์วังเนาะ แต่ว่าดูเหมือนเขาก็น่าจะ ยังทำใจไม่ได้ของการที่จะต้องแยกย้ายกันในจุดนี้นะคะ ในที่นี้ชาวธาตุไฟและธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะคะ คนที่ดีลกับคุณ เมษสิงห์หรือธนูมีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ มาดู3ใบซิกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุลมนี่ เขาจะมางอ เขาอยู่ไม่ได้ไม่เร่ร่อนเลย แล้วเขาก็รู้สึกชัดเจนเลยว่า โอเค เข้าใจแล้วว่า ฉันไม่มีเธอไม่ได้อะฉันอยากจะมีเธอ เหมือนเขา get feel นี้นะคะ เขาไม่อยากที่จะไปแบบ มันไม่เหลือใคร จริงๆ รู้สึก เวทนาตัวเองใดๆก็ไม่รู้นะคะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้แคร์เขาเลยในช่วงเวลาที่มีการห่างกัน เขาอยู่ไม่ไหว เขาอยากมีคุณ โอเคไปต่อเรื่องความรู้สึกค่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างล่ะ แน่ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย มันว้าวุ่นใจเหลือเกิน เขารู้สึกว่าคุณกับเขามันมีชอบมีการแข่งขันกันอะ อาจจะมีความแบบชอบประชดประชันหรืออะไรใดๆกันนะ แต่เขาก็รู้สึกว่าอยู่กับคุณน่ะ เขาสนุก เขาสนุก แล้วคุณก็ตรงสเปคเขาในหลายๆอย่างมากๆ เขาอยากได้คุณ เขาต้องการคนแบบคุณได้แหละ เขาอยากจะลอง ตั้งใจหรือพยายามกับความสัมพันธ์นี้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ แบบจริงๆจังๆ ฝั่งคุณล่ะคะ สุดเหลง เจ็บถ้วย โอ้คุณเป็นคนเด็ดขาดมาก คุณเป็นคนดุดัน คุณเป็นคนชัดเจนในตัวเองมากๆ ชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็ช่าง อะไรเงี้ย ไปต่อก็ไป อ่ะ อยากเลิก อยากไม่อยากคุย ก็เอาแล้วแต่ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือชัดเจน ฉันก็ไม่ได้โฟกัสแค่คนคนนี้คนเดียวในชีวิต คือคุณก็ยังมีอย่างอื่นที่สนใจมากกว่า คือเขาไม่ได้เป็นแบบ priority อะไรขนาดนั้น นึกออกไหม คุณยังรู้สึกว่า รอบๆตัวคุณยังมีอะไรให้ทำอ่ะ มันจะเป็นเพื่อนฝูง กิจกรรม ความสุขของคุณไม่ใช่แค่คนคนเดียวคนนี้อะไรเงี้ย คือคุณก็ไม่แคร์จริงนะ ถ้าหากว่าวันหนึ่งเขาจะไปจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากจะกลับมาประนีประนอม คุณก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ รักตัวเองที่แท้ทรู โอเค บทสรุปนะคะ และไพ่แนะนำ ว่ายังไงเอ่ย เมจิเชีย นี่แหละ คุณกำลังแสดงพลังของตัวคุณ พลังที่ซ่อนอยู่ข้างในมันยิ่งทำให้คุณดูมีเสน่ห์ และเขาก็ยิ่งติดกับเสน่ห์นี้ของคุณ ยิ่งลึกลับซับซ้อนดู คือคุณไม่ได้เป็นคนซับซ้อนอะไรหรอก คุณเป็นคนชัดเจนนี่แหละ แต่แค่คนที่เข้ามาหรือคนที่เขาดีลกับคุณอ่ะ เขามองว่าคุณดูแบบ คุณต้องมีมุมหวานสิคุณต้องมีความคาดหวังมีอะไรใดๆอะไรเงี้ยแต่ในทางกลับกันคือคุณก็ชัดเจนอย่างนั้นน่ะคุณไม่ได้เล่นเกมอะไรกับเขาเลยนะคะ นี่คือพลังของคุณและสิ่งเหล่านี้มันคือการที่จะตอกย้ำว่าจริงๆแล้วตัวคุณอะ abundance คือคุณมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองคุณไม่ได้ขาดอะไรเลยความรักคุณก็ไม่ได้ขาดมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่คุณเติมตัวเองในทุกๆวันคุณ enjoy กับชีวิตมากๆนะคะมันทำให้เขาสยบค่ะ สยบที่คุณ นี่ยังไงก็มาง้อนะปล่อยไม่ได้ ปล่อยคุณไปไม่ได้จริงจังหวะนี้นะคะ passion มันช่างแรงกล้าแต่คุณ let go อ่ะก็คือแล้วแต่อะไรที่มันแบบ control ไม่ได้ฉันก็ปล่อยชิลอะไรเงี้ยคุณเป็นคนที่เข้าใจธรรมชาติของการมีอยู่และการยุติหรืออะไรใดๆแล้วอ่ะ คือเขารู้สึกผิด เขารู้สึกผิด แล้วคุณรู้สึกว่า ถ้าเขาต้องฝืนถ้าเขาต้องพยายามอะไรกับความสัมพันธ์หรืออะไรเยอะขนาดนั้นคือคุณมองว่าไม่จำเป็นเพราะว่าตัวคุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่อยากที่จะพยายามอะไรมากมายในความสัมพันธ์คุณมองว่าอะไรที่มันใช่มันก็จะใช่โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะอะไรแบบเนี้ยคุณอยากจะ enjoy กับการใช้ชีวิตถ้าความรักมันจะดีมันก็จะดีคุณไม่อยากไปต้องมานั่งเครียดนั่งทุกข์ใจกับความรักในขนาดนั้น โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะสถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณเป็นยังไง ควีนดาบมาเลย8ถ้วย กำลังมีประเด็นอะไรกันอยู่ ประเด็นเราไม่คุยหันหลัง ต่างคนต่างไปโฟกัสเรื่องของตัวเองนะคะแล้วคุณก็ คือคุณรู้สึกว่าคุณก็มีจุดยืนของคุณอาจจะมีการทะเลาะอะไรบางอย่างกันแล้วก็ไม่ฟังใครคือเราก็รู้สึกว่าเราก็ มีเหตุผลของเรา แล้วเขาก็ไม่ฟังเหตุผลของเราเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรอ่ะ บางคนมีการบล็อกกันด้วยนะ บล็อกแบบชั่วคราว บล็อกกันทางโซเชียลมีเดีย หรือปิดกั้นแบบไม่คุยเขาทำมาแล้วก็ไม่ตอบไม่อยากตอบไม่รู้จะต้องตอบอะไรก็พูดไปแล้วหรืออะไรเงี้ยมันมีความยิ่งกว่างอนกันคือโกรธกันเคืองใจกันแล้วก็ห่างกันคุยกันน้อยลงโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของโลกโซเชียลหรือเป็นความรักออนไลน์ long distance ก็อาจจะรู้สึกลำบากใจนิดนึงแต่ฝั่งคุณก็ชิลเพราะท้ายที่สุดแล้วค่ะเขาก็มาง้อคุณนั่นเองสบายใจชนะอะไรเงี้ยคุณรู้สึกถึงความชนะมากเลยว่าเห็นไหมสุดท้ายแล้วสิ่งที่ฉันพูดมันก็ถูกต้องอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าเป็นลักษณะของคนที่อยู่ใกล้กันอยู่บ้านเดียวกันอะไรเงี้ยมันมีความห่าง กันก็จริงนะคะแต่ โซเชียลก็ไม่ได้ว่างก็คือว่าคุณก็มีการอัปเดตโซเชียลเหมือนใช้ชีวิตปกติอะไรเงี้ยแต่ตัวเขาก็ส่องเราฉ่ำโอเคทีนี้ฝั่งเขาเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ความรักฝั่งคนรักของคุณ 9ถ้วย 4เหรียญ ทำใจห่างไม่ได้จริงๆอะ ทำใจห่างไม่ได้จริงๆ ตอนแรกเขากะว่าชิลๆ ไม่คิดว่าปัญหามันจะดูแบบ อลังการขนาดนี้ ไม่คิดว่าคุณจะโกรธจริงงอนจริง เขาเป็นคนที่แบบ กวนๆอะ กวนตีนอะไรเงี้ย ขี้เล่นกวนตีนก็ยังขำๆอะไรเงี้ย ไม่ฟังหรอกอะไรเงี้ย แกล้งๆ สุดท้ายเอาจริง คุณเอาจริง ไปไม่เป็นเลยนะคะ เครียด ยิ่งห่างไปเรื่อยๆ รู้สึกว่า เฮ้ย คุณไม่คุยจริงหรอ คุณไม่แคร์จริงหรอ คุณแบบไม่โกรธจริงหรออะไรเงี้ย เริ่มจะนั่งไม่ติดแล้วค่ะ เริ่มจะขาสั่นๆแล้วนะคะ ต้องทำ something ต้องทำอะไรบางอย่าง สุดท้ายก็งอนั่นแหละ เพราะรู้สึกว่า ไม่อยากให้เป็นอย่างเงี้ย ไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันคาราคาซังแบบนี้นะคะ ง้อเลยจบจบ โอเคมา3ใบ ไพ่โอเคเด้ง โอเคก็โอเค พวกไพ่ประทานพร คือจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันมีเคมีอะไรบางอย่างด้วยกันนะ มีอะไรบางอย่างด้วยกัน ซึ่งบางคนอาจจะเป็นเหมือนหยินและหยาง แต่เป็นหยินและหยางที่เข้ากัน ทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆ แต่มันสุดท้ายแล้วก็ง้อกัน แล้วก็คุยเคลียร์กันได้ทุกรอบ จริงๆแล้วมีเป็นพลังงานคู่ที่ มีสิ่งดีๆ หรือพลังงานบวกดีๆ ซ่อนอยู่ข้างในที่มันผูกพันกันอยู่อะค่ะ บางคนอาจจะเป็นคู่ที่ได้มาจากการขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ โอเค ไปต่อ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ สองดาบสับสนอะ เนี่ยเห็นไหม สุดท้ายก็ต้องงอ เขาสับสนว่า คุณไม่แคร์เขาจริงๆหรอ คุณไม่เก็ตหรอว่าเขาเป็นแบบเนี้ย เขาก็เป็นแบบ จุกจิกจุกจิก แบบว่า กวนๆ แบบว่าดูมีความเป็นเด็กในตัวเอง คุณยังไม่เข้าใจเขาอีกหรอ แปลว่าคุณก็รู้จักเขามานานหรืออะไรเงี้ย แล้วก็คบกันมา แล้วเขาก็มีบุคลิกแบบเนี้ย คุณไม่ get feel เขาหรอ เขาชอบขี้เล่น เขาชอบสนุกสนาน เขาชอบหยอกอะ แต่คุณครั้งนี้คุณดู take serious มาก คุณดู serious คุณดูเครียดจริง ดูเอาจริงเอาจัง เขาแอบสับสน ฝั่งคุณล่ะคะ <coughs> Temperance 2เหรียญ คุณเข้าใจเขาแหละว่าเขาเป็นคนขี้เล่นติดเล่นน่ะ แต่คุณรู้สึกว่าครั้งนี้มันแปลกๆ มันเยอะเกิน มันเล่นผิดที่ผิดทางเกิน แล้วคุณรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เธอเริ่มไม่เชื่อฟังฉันแล้ว ฉันเริ่มที่จะไม่เก็ตละ คือดูจาก energy นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายหรือเพศใดก็ตาม ฝั่งคุณจะเป็นฝั่งที่ดูมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าเขาเยอะ จะเป็นฝั่งที่เหมือนแบบ ดูแลหรือพูดหรือมีการแนะนำหรืออะไรใดๆต่างๆ ให้กับเขา แล้วคุณรู้สึกว่าครั้งนี้อ่ะเขาไม่เก็ตเขาไม่ฟังเขาอะไรเล่นอะไรมั่วซั่ว อยากจะสั่งสอนสักหนึ่งแมตช์ แต่คุณยังรักเขาอยู่นะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่แคร์คุณรักเขาแต่คุณอยากจะ สั่งสอนสักหนึ่งแมตช์เท่านั้น โอเค บทสรุปค่ะ และไพ่แนะนำ สีดาบ ความเงียบตรงนี้ยังไงก็ประคองกันได้ค่ะ เพราะว่าเขาเองก็ไม่ยอมที่จะเสียคุณไป เขารู้สึกผิดจริงๆ ครั้งนี้การสั่งสอนของคุณนะคะ work คือเขาก็ เสียใจจริงๆ รู้สึกผิดจริงๆ เข้าใจแล้วจริงๆ ว่าก็เล่นได้ประมาณไหน และอันไหนที่ไม่ควรเล่นอะไรเงี้ย บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่มีการคบกันมานาน หรือมีการมั่นหมาย หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มีการแต่งงานนะคะ แต่เคมีตรงนี้เป็นเคมีที่ ก็ดูมีความน่ารักดี ถ้าให้มองนะ เพราะมันไม่ใช่เป็นปัญหาที่อุ้ยอลังการขนาดนั้น มันคือความแบบเหมือนหยอกกันอะเย้าหยอกกันเฉยๆ ขอดูสำหรับนี้หน่อยสิ <laughs> Infinity จะเป็นอย่างนี้ต่อไปตลอดกาล จะเป็นอย่างนี้ตลอดกาล หมายถึงจะหยอกกันอย่างนี้ค่ะ ตลอดกาลจะมีแบบกัดกันเล็กๆน้อยๆ แกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยตลอดกาล ไม่ผิดที่คุณจะสงสัยเกี่ยวกับเขาว่าเฮ้ยทำไมครั้งนี้เขาดู เล่นผิดที่ผิดทางไปสักนิดหนึ่ง มันเพราะว่าเขาอาจจะแบบเอ้ย alert มาจากไหนหรือจากปัจจัยอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ้มอีกแล้วก็ยิ้มอีกเหมือนเขาเป็นคนที่อยากจะทำให้คุณสนุกในชีวิตอะเขาจะเป็นพลังงาน energy ของความแบบร่าเริงสดใสให้กับคุณ เขาอยากเห็นคุณยิ้ม เขาอยากเห็นคุณหัวเราะ เขาอยาก entertain คุณ แต่แค่มันผิดจังหวะไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ โอเคค่ะ คลิปของ ธาตุลมนะคะ ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ